สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ วันนี้เราพามาชมนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสไตล์ modern luxury นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟกรีนวัลเลย์ค่ะ เราอยากไปดูว่าข้างในมีอะไรที่โดดเด่นสวยงามนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย ประตูบานนี้นะคะเป็นประตูไม้สักนะคะ ต้องบอกว่ามีขนาดที่สูงมากเลยเป็น oversize นะคะ ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสองเมตรหกสิบเลย นี้ผลิตจากไม้สักนะคะ เกรด สอง เอ เลยค่ะ เป็นไม้พม่านะคะ
Okay.
สักพม่า เราก็ใช้สีนะคะ ระบบน้ำมันนะคะ ที่ใช้กับงานภายนอกเลยนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์มือจับเลือกใช้สแตนเลสเพื่อตัดนะคะกับ ตัวรูปแบบของบานนะคะ เพื่อให้มันดูโดดเด่น ส่วนความกว้างของบานเนี่ยประมาณเมตรสิบนะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่สามารถเข้าออกได้อย่างง่ายวงกบนี่จะเป็นไม้เต็งนะคะ โดยปกติการทำสีย้อมนะเราสามารถทำสีเนื้อไม้ของไม้เต็งเนี่ย ให้เข้ากับไม้สักได้นะคะ โดยการย้อมสีแล้วก็ใช้โทนสีที่ใกล้เคียงกันในการย้อมนะคะ แต่อย่างที่บอกสำคัญที่สุดคือการใช้ระบบสำหรับภายนอกต้องเป็นระบบน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นการใช้สีที่ถูกระบบจะช่วยในการดูแลรักษาเนื้อไม้ให้อยู่กับเรานานเท่านานเลยมีกระจกฟิกสองข้างนะคะ เพื่อให้ทำให้บานดู grand ยิ่งขึ้นแล้วก็โปร่งยิ่งขึ้น เรามาดูห้องนี้ดีกว่าค่ะ ห้องเก็บรองเท้า เราเห็นอย่างนี้เนี่ยเรานึกว่ามันไม่มีห้องเนาะ จริงๆแล้วมันมีห้องอยู่ในนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใช้ไม้สักนะคะ เป็นไม้ประมาณนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งเนาะ มาตกแต่งให้เป็นลักษณะเป็นระแนง มันก็เหมือนเป็นระแนงตกแต่งเลยนะคะ เราเห็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีห้องอยู่ในนี้ค่ะ ตรงนี้คือห้องรองเท้านี่เองนะคะ ห้องรองเท้าในนี้นะคะ เราก็ออกแบบใช้ built-in เป็น modern luxury นะคะ ก็จะมีความเป็นสแตนเลสนะคะ สีทองนะคะ ตัดกับ ลามิเนตนะคะ สีขาว เป็นแบบเงามันนะคะ มีกระจกนะคะ มีชั้นสำหรับวางของ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้สำหรับไว้นั่งนะคะ ใส่รองเท้านี่เองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้ก็ดูแบบสะอาดตาแล้วดู clean มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเป็นห้องรับแขกนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะใช้อลูมิเนียม Tostem นะคะ ในการทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายนะคะ เป็นกระจกที่บานใหญ่ๆ แล้วก็ มีการกันเสียงนะคะ แล้วก็ soft เสียงด้วยนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ ก็จะเลือกที่จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์งาน built-in นะคะ ที่เป็นแบบบุนวมนะคะ เป็นแบบเป็นสีเทา แล้วก็ห้องนี้เลยให้ความรู้สึกที่มันอบอุ่นนะคะ พักผ่อนได้อย่างสบาย ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้นะคะ น่าจะเป็น ที่วางทีวีนะคะ ตรงนี้ก็เราก็ใช้สแตนเลสสีทอง ส่วนเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นงาน built-in นะคะแล้วเราก็ใช้พวก เอช เอ็ม อาร์ นะคะ ซ้อนร่องเป็นตัวหน้าบานค่ะ สามารถทำให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นลักษณะเป็นบานปิดเปิดนะคะ แล้วก็เป็นลิ้นชัก อ่า ตัวนี้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะ ใช้ระบบ soft close ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถปิดได้อย่าง ไม่มีเสียงนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าบาน ทั้งหมดเลย หน้าบานหน้าลิ้นชัก สามารถเก็บของได้แล้วก็ปิดเปิดได้นะคะ เป็นระบบ soft close นะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันก็จะเป็นลามิเนตนะคะวัสดุเป็นลามิเนตด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของการทำสีนะคะ สีพ่นเป็นแบบสีมุกนะคะ ต้องบอกว่าสีมุกเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของอารมณ์สีขาวอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้มันมีความเลื่อมนะคะ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ามือจับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น rose gold นะคะ บานสามารถเก็บของได้ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เป็นของ Modern Form นะคะ ก็จะมีสีชานะคะ เข้ามาตัดนะคะ มีลักษณะของพรมมาปูให้พื้นที่นั้นดูนุ่มนวลนะคะ มากยิ่งขึ้น คือในโซนของห้องพักผ่อนนะคะ มาดูในโซนของห้องออกกำลังกายนะคะ หรือห้องฟิตเนส ห้องนี้เป็นห้องฟิตเนสค่ะ โอ้เป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้ออกกำลังกายและดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ พื้นตรงนี้เป็นกระเบื้องยางลายก้างปลาค่ะ ก้างปลาแบบหินอ่อนเลยนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ห้องดูกว้างขึ้นนะคะ ดูโล่งโปร่งสบาย ห้องนี้จะติดกระจกโดยรอบเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกกระจกเงาแบบนี้นะคะ โดยรอบ ส่วนด้านนี้จะเป็นกระจกใส จะเห็นสนามกอล์ฟกรีนวัลเลย์อย่างชัดเจนเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่โล่งโปร่งสบายเนาะ บริเวณนี้เป็นตู้เป็นเคาน์เตอร์นะ มีก๊อกน้ำนะคะ เอาไว้สำหรับกรณีที่เราล้างมือทำความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีตกแต่งด้วยอะคริลิก กระจกฝ้าขุ่นแบบนี้นะคะ สามารถตกแต่งให้ห้องมันดู หรูหรามากยิ่งขึ้นได้นะ ส่วนเส้นแทนที่เราจะเป็นสีทองเนาะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นให้เป็นสีเงินได้นะคะ ก็จะดูความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ฝ้าตัวนี้ก็ใช้เป็นฝ้า เป็นแผ่น เอช พี แอล หรือว่าแผ่นลามิเนตนะคะ ลายไม้ก็กรุให้มันตัดกันนะคะ ลักษณะพื้นเป็นก้างปลาเนาะ ด้านบนก็จะเป็นแนวทะแยง ตกแต่งในแนวทะแยง เหมือนเป็นฝ้ายื่นลงมาแบบนี้นะคะ ผนังก็จะเป็นลายเอียงอย่างนี้เช่นกัน เป็นการทำให้ห้องมันดู match กันนะคะ มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเครื่องออกกำลังกายกำลังเดินทางมาแล้วค่ะ ส่วนในโซนของห้องน้ำนะ ห้องฟิตเนสเนี่ยก็จะมีหลายห้องเลยนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีตู้นะคะ ตู้งาน built-in นะคะ ที่เป็นลักษณะเก็บของ โดยปกติก็จะใช้ตัวที่เป็นกดกระเด้งนะคะ ในการทำเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันมีมือจับที่มันเกะกะนะคะ เราก็ใช้กดกระเด้งในการติดตั้ง ทำให้มันดูเรียบแล้วก็ดู modern มากๆเลย บางทีเราเห็นนึกว่าเป็นผนังแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ จริงๆมันคือตู้นี่เอง สามารถเก็บของใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ลักษณะเป็นกดกระเด้ง มี grille ด้านล่างนะคะ ไว้ระบายอากาศ ตัวนี้เป็นตู้เก็บของ เวลาเข้าห้องฟิตเนส ส่วนตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นเราจะเห็นกระจกบานใหญ่ เป็นกระจกเงาบานใหญ่เลย แล้วก็มีไฟซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ ให้ความรู้สึกที่สว่างนะคะ แล้วก็สดใสมากๆเลยเนาะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ สุขภัณฑ์ก็ใช้ของคอตโต้ มีความแบบเงา เงาแบบเงากึ่งเงากึ่งด้านนะคะ ก็มีความที่แบบว่า modern นะคะ ผสมกันไปเลยนะคะ ส่วนบริเวณห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องแต่งตัว เป็นห้องอาบน้ำ จะเลือกใช้เป็นกระจกเพราะบริเวณที่เปียกน้ำอย่างที่บอกนะคะ การตกแต่งโดยใช้สแตนเลสสีทองนะคะ หรืออลูมิเนียมสีทองเนี่ย มันจะทำให้บ้านมันดู luxury มากยิ่งขึ้น มีความเงามันนะคะ มากยิ่งขึ้น ส่วนบานประตูตัวนี้นะคะ เราก็ติดโช้คเพื่อให้เวลาเราปิดเปิดมันจะได้ง่ายนะคะ ตัวนี้เราใช้บานกุลามิเนตนะคะ แล้วก็ใส่กระจกลายผ้าเข้าไปนะคะ ตัวนี้บานเนี่ยค่อนข้างสูงเลย เกือบสองเมตรสี่สิบนะคะ แล้วก็กุลามิเนตลายขวางเช่นกันนะคะ ก็จะได้ความรู้สึกที่มันเข้ากัน บริเวณโถงหน้าลิฟต์ตรงนี้นะคะ ก็ทำมาจากหินทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นหินสีดำนะคะ ลายแบบนี้นะคะ หน้าลิฟต์ก็มีการกรุนะคะ สแตนเลสสีทองเช่นกันนะคะ โถงใหญ่นี้ทั้งหมดก็จะเป็นเป็นหินอ่อนที่มีขนาดใหญ่สีดำนะคะ ลายต่อกันอย่างชัดเจนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาชมห้องนี้กันดีกว่าค่ะ ห้องนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ ตรงโถงตรงนี้นะ ต้องบอกว่าใช้สแตนเลสแผ่นนะคะ ในการพับแล้วก็ขึ้นรูปนะคะ พอมันอยู่ตรงนี้มันให้ความรู้สึกที่แบบดูสูงนะคะ ดู โอ อาร์ นะ มีมิติเนาะ ต้องบอกว่าการมีสแตนเลสมันก็จะมีเรื่องของรอยสะท้อน มีเงานะคะ ทำให้ดูห้องมัน grand แล้วก็กว้างขึ้น ความเป็นสีทองมันก็ทำให้ดู luxury มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้เลยเป็นบริเวณที่เรารับแขกไว้สวยงามไว้โชว์ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีโซฟานะคะ นั่งสบายๆ อย่างที่บอกตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นระแนงไม้เราก็ล้อมาตั้งแต่ห้องรองเท้านะคะ ไล่มาถึงห้องตรงนี้เลย ครัวตรงนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ built-in ตรงส่วนนี้เราใช้กระจกนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระจกสีดำนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์สีแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ทองซะทีเดียวเนาะ เป็นเลื่อมๆนิดนึงนะคะ มาใช้ทำให้มันดูแบบว่าตัดกันนะคะ ในเรื่องของกระจกสีดำ แล้วก็รวมถึงตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์สีนี้นะคะ ในบริเวณที่เป็นหน้าบานทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวลิ้นชักเนี่ยเราก็ใช้ลามิเนตลายไม้นะคะ มือจับเนี่ยเราใช้เป็นแบบไม้นะคะทำรูปแบบแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าการติดตั้งแบบนี้เนี่ยการใช้มือจับแบบนี้เนี่ยมันจะลดในเรื่องของการติดมือจับแล้วมันต้องหลุดมันเกะกะอะไรยากนะคะ แต่การใช้มือจับแบบนี้เนี่ยมันจะง่าย แล้วก็เวลาเราเดินมันไม่ชนกันนะคะ ได้ความเรียบเนียนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เราก็ทำสีให้มัน contrast กันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหินอีกลาย ต้องบอกว่าเป็นการ mix นะคะ สีเรื่องของสีให้มันเข้ากันเนาะ โทนสีนะคะ แล้วก็มีการเลือกลามิเนตตัวมือจับเลือกตัวหน้าบานให้มันมีความ match กันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เอาไว้เตรียมอาหารแบบย่อมๆนะคะ พวกนี้ก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่ในการใช้งานหมดเลย มีทั้งขยะ มีที่เก็บของเก็บช้อนนะคะ ครบเลย ทุกระบบของบานประตูหรือลิ้นชักจะใช้แบบ soft close ทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณนี้เป็นซิงค์น้ำพอเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นหินสีขาวเนาะตรงนี้เป็น ตัวสุขภัณฑ์เป็นอ่างซิงค์เป็นสีดำก็จะให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนะคะแต่สวยงามนะคะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตะแกรงค่ะตรงนี้พวกนี้ก็จะเป็นการเก็บตะแกรงพวกจานนะคะ ทุกอย่างเป็นระบบ soft close ทั้งหมดเลยค่ะอย่างที่เราเห็น โอเคลิ้นชักตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวมือจับเห็นไหมคะใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์นะคะที่มันเป็นแบบไม่ต้องไปติดมือจับเลยใช้ในมือจับในตัว มันก็จะได้เรื่องของการ เรียบนะคะในเรื่องของการจับใช้งานสะดวกรวดเร็วนะคะ ส่วนสองโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ น่าจะเป็นเหมือนกับด้านนู้นแต่ตรงนี้เราติดโชคนะคะอย่างที่บอกว่าบางทีห้องน้ำเนี่ยถ้าเราติดโชคเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องการปิดเปิดนะคะเราก็เลยจำเป็นต้องมีการติดโชคเพื่อให้มันปิดเปิดได้ง่ายแต่การตกแต่งด้านในก็จะเหมือนห้องน้ำของฟิตเนสฝั่งโน้นนะคะแยกหญิงแยกชายเลย เราไปดูห้องครัวกันดีกว่านะคะส่วนตัวชอบห้องนี้มากเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบสีสไตล์นี้มือจับเป็นสีดำอย่างเงี้ยค่ะมันเข้ากันมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้เก็บของนะคะที่เป็นของใช้ต่างๆนะคะ มีทั้งบานใหญ่บานเล็กนะคะ อ่าเป็นแบบนี้ มือจับสีดำด้านนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่มัน นุ่มนวลนะคะแล้วก็แตกต่างนะคะ แต่ด้านนี้ค่ะเอามาดูด้านนี้เนี่ยด้านนี้ก็เป็นชาร์จวางของนะคะสามารถปรับระดับได้นะคะสีดำเนาะก็ตัดกับตัวลามิเนตลายไม้นี้แล้วก็มือจับส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นหินขัดนะคะ เป็นปูนเปลือยนะคะขัดมันแบบ loft นะคะ แล้วก็มีชั้นในการวางของรอบตัวเลยนะคะ สามารถเอาไว้เตรียมของเตรียมงานได้นะคะ ครัวก็จะออกมา ในแนวเดียวกันนะคะกับห้องเตรียมของห้องเตรียมอุปกรณ์นะคะก็จะเน้นเป็นโทนดำนะคะโทนดำมีกระเบื้องสีขาวนะคะตัดนะคะมีซิงค์นะคะอยู่สองซิงค์เนาะมีเตามีฮูดนะคะแล้วก็ใช้หินอ่อนที่เป็นสีดำนะคะแบบนี้ อันนี้บานออกหลังบ้าน โอเค ตัวนี้เป็นลักษณะของบ้านคู่นะคะ อ่า โอเค ความสูงประมาณ สอง เมตรเองค่ะ แล้วก็ความกว้างประมาณ หกสิบ สไตล์เดียวกับหน้าบ้านเลย ใช้ไม้สัก อ่า เรามาดูหลังบ้านกันค่ะ อันนี้เป็นบานที่ออกบริเวณหลังบ้านนะคะ โอ้ มีสนาม บาสเกตบอลด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถเล่นกีฬาตรงนี้ได้เลย ย่อมๆเลยนะคะ